สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนคอบอลทุกท่านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะครับ ในค่ำคืนนี้ก็มีลีกใหญ่ๆเปิดอยู่ สี่ถึงห้า ลีกด้วยกันนะครับ ผมผมก็หยิบยกมา สอง ลีกใหญ่นะครับ คู่แรกจะเป็นอาร์เซนอลเจอกับเซาแธมป์ตันนะครับ บอลคู่นี้เป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ส่วนคู่ที่สองเป็นอองเช่จะเปิดบ้านต้อนรับการเยือนของปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับ บอลคู่นี้เป็นลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ไปเริ่มจากคู่แรกวันนี้ก่อนเลยนะครับระหว่างอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันนะครับ แล้วก็ฝากกันด้วยนะครับ ใครที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังแล้วเนี่ยก็ขอฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่ง subscribe หนึ่งกระดิ่ง นะครับเพื่อที่ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผม ส่วนเพื่อนคนไหนครับที่อยากรับทีเด็ดบอลเพิ่มเติมนะครับแล้วก็รวมทายผลฟุตบอลนะครับผมแจกวันละ สามพัน บาทนะครับ กติกาง่ายๆเลยผมเพียงแค่ทายว่าคู่นี้เนี่ยสกอร์จบที่เท่าไหร่นะครับเช่นเจ้าบ้านหนึ่งแล้วก็ทีมเยือนสองอะไรประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับก็ฝากกันด้วยครับเดี๋ยวลิงก์ไอดีไลน์ผมจะทิ้งไว้ให้ในคอมเมนต์นะสามารถคลิกเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมได้เลยนะครับเป็นไอดีไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับพูดคุยกันโดยตรงนะครับ คู่แรกนะครับอาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันนะครับตอนนี้เนี่ยอาร์เซนอลนะครับสะดุดมาสองเกมติดแล้วนะครับส่วนเซาแธมป์ตันเองก็บ๊วยนะครับฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ การเจอกันในห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาครับชนะไปคนละสองเกมแล้วเสมอไปหนึ่งเกมนะก็ถือว่าสูสีกินกันไม่ค่อยลงนะครับในเกมล่าสุดที่เจอกันเนี่ยเสมอไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่ง อาร์เซนอลตอนนี้ครับฟอร์ม การเล่นเนี่ยต้องบอกผิดคาดนะครับ สี่เกมล่าสุดในลีกครับชนะสองเสมอสองเกมเกมที่เสมอเสมอกับลิเวอร์พูลสองสองเสมอกับเวสต์แฮมนะครับสองประตูต่อสองแต่เราจะเห็นได้ชัดว่าอาร์เซนอลเนี่ย เป็นทีมที่ยิงประตูได้อย่างต่ำเนี่ยสองลูกถึงสามลูกตลอดเลยนะครับ ประเด็นก็คือว่าพวกเขาในช่วงหลังๆเนี่ยปิดเกมไม่ได้นะครับในเกมที่เจอลิเวอร์พูลก็เกือบโดนด้วยครับส่วนเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับก็ถือว่าเสียจุดโทษด้วยอะไรด้วยนะครับแต่พวกเขามักจะเป็นทีมที่ทำประตูได้เร็วนะครับ ส่วนฟอร์มในบ้านของอาร์เซนอลตอนนี้ห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับในลีกสี่แล้วก็บอลถ้วยหนึ่งนะครับชนะสี่เกมแล้วก็เสมอเป็นหนึ่งเกมไร้พ่ายนะครับ เซาแธมป์ตัน ผู้มาเยือนในวันนี้เนี่ยการเล่นอาจจะแย่นะครับแต่ว่าเวลาเจอทีมใหญ่ๆพวกเขามักจะทำผลงานได้ดีแล้วก็ สู้ได้สูสีเสมอนะครับในเจอกับสเปอร์เนี่ยเสมอไปสามประตูต่อสามครับเจอเวสต์แฮมแพ้ไปหนึ่งศูนย์เบรนท์ฟอร์ดสองศูนย์เจอซิตี้โดนซิตี้ถล่มไปสี่หนึ่งครับอันนี้ก็ไม่ไหวนะครับสู้ซิตี้ไม่ไหวจริงๆเพราะระบบของซิตี้ตอนนี้ค่อนข้างลงตัวแล้วนะครับ ส่วนเกมล่าสุดก็พวกเขาแพ้คริสตัลพาเลซศูนย์ประตูต่อสองนะครับบอลโค้ชอ่าบอลเปลี่ยนโค้ชนะครับ ส่วนในการเล่นทีมเยือนนะครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอไปหนึ่งเกมนะครับ อันดับตารางคะแนนตอนนี้ของเซานะครับอันดับที่ยี่สิบแข่งไปทั้งหมดนะครับ สามสิบเอ็ดเกมชนะหกเสมอห้าแพ้ยี่สิบ ยิงไปทั้งหมดยี่สิบสี่ประตูและเสียไปทั้งหมดห้าสิบสามประตูในเรื่องของเกมรับนะครับมีทั้งหมดยี่สิบสามคะแนนนะครับ คือตอนนี้เซาเนี่ยยังไม่ตกชั้นนะครับเพราะตกชั้นเอาสิบแปด สิบเก้า ยี่สิบใช่ไหมครับ เซาเกิดในค่ำคืนนี้เก็บได้อีกสามคะแนนนะครับพวกเขาจะมียี่สิบหกคะแนนนะฮะขึ้นอยู่อันดับที่สิบเก้าแล้วก็ตามหลังนอตติงแฮมกับเอเวอร์ตันนะครับอยู่แค่คะแนนเดียวเท่านั้นนะครับซึ่งโอกาสรอดตกชั้นเนี่ยมันสูงมากนะครับมันเปิดกว้างมากเลยตั้งแต่ไอ้สามสิบสี่ลงมาเนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะ ตกเกมตกชั้นได้ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นผมว่าเซาในเกมวันนี้เนี่ยก็คงเน้นพอสมควรนะแต่อาร์เซนอลเองนะครับตอนนี้พวกเขาทิ้งซิตี้แค่สี่แต้มเท่านั้นนะครับแล้วก็ตามในเรื่องของลูกได้เสียด้วยเพราะซิตี้ยิงไปเจ็ดสิบแปดเสียยี่สิบแปดนะครับส่วนทางฝั่งของอาร์เซนอลเนี่ยยิงทั้งหมดเจ็ดสิบสี่เสียทั้งหมดสามสิบเอ็ดประตูนะครับ แข่งมากกว่าซิตี้ด้วยเกมหนึ่งเกมนี้เป็นเกมที่สามสิบสองของพวกเขาก็จะแข่งมากกว่าซิตี้สองเกมเลยนะครับ วันนี้เล่นในบ้านของอาร์เซนอลนะครับในเรื่องของแฮนดิแคปที่เปิดมาเนี่ยเป็นแฮนดิแคปสองลูกไหลก็ไหลขึ้นว่าแพงมากนะครับ ส่วนในเรื่องของกระแสนะครับหกสิบหกต่อสามสิบสี่ บอลคู่นี้บอลวันศุกร์นะครับ ผมว่าเนี่ยอาร์เซนอลทำได้ในเรื่องการเก็บสามคะแนนนะครับแต่ว่าจะยิงได้ขาดไหมเนี่ยผมว่ายากมากนะครับ แต่นะครับ แนะนำว่าบอลคู่นี้เนี่ย แนะนำให้บอลมันแข่งไปสัก สิบถึงสิบห้านาทีก่อนนะถ้าเกิดแฮนดิแคปในเรื่องของสูงแรกมันลดลงมาหน่อยผมแนะนำให้เล่นสูงแรกอยู่ที่หนึ่งลูกนะหรือจะเป็น ควบลูกก็ได้แต่ว่าขอราคาน้ำสวยๆครับบอลคู่นี้นะมีแน่นอนครึ่งแรกหนึ่งประตูนะครับ แล้วผมก็เชื่อว่าวันนี้เนี่ยอาร์เซนอลชนะแต่จะชนะไม่ขาดนะครับผมให้อยู่ที่เซาแธมป์ตันแล้วกันนะครับ ประมาณนี้สำหรับคู่แรก ส่วนคู่ที่สองครับอังเช่จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับปารีสเนี่ยเป็นทีมที่มีสตาร์แทบจะเต็มทีมนะครับแต่ ผลงานในสนามเนี่ยไม่เป็นเหมือนที่ การเสริมทัพนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับเจอกับอังเช่ห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะห้าเกมรวดครับมีเกมล่าสุดที่เจอกันชนะสองประตูต่อศูนย์ครับ ส่วนฝั่งของเจ้าบ้านอย่างองเช่ครับห้าเกมล่าสุดที่ผ่านมาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นครับคือเกมที่เจอกับลิวนะครับหลังจากนั้นก็จะมีแพ้สามเสมอไปหนึ่งเกมนะ เกมล่าสุดบุกไปแพ้แกงฟุตนะครับสองประตูต่อหนึ่งส่วนฟอร์มในบ้านชนะเกมเดียวทั้งเกมที่เจอกับลิวนะครับที่เหลือก็เป็นเสมอสองแพ้ไปสองเกมนะครับในเกมต่อไปพวกเขาจะบุกไปเยือนเรนส์นะครับส่วนปารีสนะครับสองเกมล่าสุดที่ผ่านมาเก็บชัยชนะทั้งสองเกมรวดนะเจอกันนี้ สองศูนย์ เจอกับลองสามประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนฟอร์มการเล่นทีมเยือนครับชนะสามเสมอศูนย์แล้วก็แพ้ไปสองเกมนะเกมที่แพ้แพ้โมนาโก สามหนึ่ง แพ้บาเยิร์นมิวนิกสองประตูต่อศูนย์ในศึก ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบที่สองนะครับ ก็ไม่ได้ไปต่อนะครับส่วนบาเยิร์นเนี่ยก็ตกมาที่เรียบร้อยนะครับผมแมนซิตี้ ซัดไปนะครับรวมสกอร์รวมเป็นสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับ โอเคครับตอนนี้เนี่ยฟอร์มของปารีสครับเริ่มที่จะกลับมาลงตัวแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยแข่งหมดสามสิบเอ็ดครับชนะยี่สิบสามเสมอสามนะครับแพ้ห้ายิงหมดเจ็ดสิบสามเสียหมดสามสิบประตูนะครับมีอยู่เจ็ดสิบสองคะแนนนะครับก็ถือว่านำมาร์เซย์เนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับส่วนล็องเนี่ยอันดับที่ยี่สิบนะครับแข่งไปทั้งหมดสามสิบเอ็ดเกมนะชนะสามเสมอห้าแพ้ยี่สิบสามครับ เกมรุกยิงหมดยี่สิบสี่ประตูส่วนเกมรับเสียหมดหกสิบหกประตูครับเสียมากกว่าทางฝั่งของตัวในหมุนแค่ลูกเดียวเท่านั้นเองก็มีอยู่สิบสี่คะแนนครับก็การันตีได้ครับว่าองเช่เนี่ยตกชั้นแน่นอนนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็แฮนดิแคปวันนี้ครับเปิดมาแฮนดิแคปเดียวกับทางฝั่งของ อาอาร์เซนอลกับเซานะครับแฮนดิแคปเปิดมาเป็นสองลูกนะแต่ว่าจ่ายปารีสเป็นราคาน้ำล้นนะครับแต่อาร์เซนอลเนี่ยจ่ายไม่ล้นอาร์เซนอลจ่ายน้ำดำนะครับ โทนกระแสนะครับ หกสิบหกต่อสามสิบสี่นะครับก็ในเรื่องของอัตราตัวเงินมันไม่ต่างกันมากแน่นอนนะเพราะว่าอาร์เซนอลวันนี้เออไม่ใช่ขออภัยผม เพราะว่าทางฝั่งของปารีสวันนี้ต่อแพงนะครับแล้วก็ในช่วงหลังๆนะครับจะยิงได้ไม่ขาดขนาดนั้นนะครับ ส่วนในเรื่องของสิบเอ็ดตัวจริงนะครับ โอ้โหสิบเอ็ดตัวจริงของคู่นี้ ผมลืมแก้ให้เลยนะครับเพื่อนๆขอให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอ เดี๋ยวผมแก้สิบเอ็ดตัวจริงให้สักครู่นะครับ ลืมนะครับลืมลืมใส่ให้เลยนะครับคู่อาร์เซนอลก็ลืมให้ดูนะครับ ตัวตัวจริงของทั้งสองทีมในค่ำคืนนี้นะครับมาในแผนการเล่นแบบเดียวกันครับ สาม ห้า สองนะครับฝั่งของปารีสเนี่ยก็จะเป็นหน้าคู่นะครับเอ็มบัปเป้เยอะคู่กับเมสซี่นะครับ ตรงนี้เนี่ยจะมี โปรตุเกสสามคนนะครับวิตินยาเมนเดสแล้วก็เปเรราครับเกมรับของปารีสหมายเลขสิบห้านะครับ กองหลังค่อนข้างแน่นนะครับจะมีพวกมาควินยอสแล้วก็รามอสด้วยนะครับผู้รักษาตัวจะเป็นดอนนารุม่าเหมือนเดิมนะครับ เกมนี้ผมว่าปารีสทำได้นะผมให้ปารีสชนะสามประตูต่อศูนย์หรืออาจจะมากกว่านั้นนะครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่สนุกอีกหนึ่งเกมนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับสองคู่นี้ของผมนะครับชอบตามไม่ชอบผ่านได้เลยครับยืนยันเป็นแค่ทัศนคติส่วนตัวผมเท่านั้นนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะใครที่สนใจอยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี นะครับแอดมาได้เลยตอนนี้ที่ แอท หกหนึ่งห้า แอล เจ อี เอ โอ เป็นไอดีไลน์ส่วนตัวผมเองนะครับ ในกลุ่ม วี ไอ พี ก็จะมีกิจกรรมทายผลฟุตบอลแจกเงินรางวัลมากกว่า สามพัน บาทด้วยนะครับโอเควันนี้จะเป็นคู่อาร์เซนอลกับเซาแธมป์ตันนะครับฝากกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผม